บ้านข้อยก็มีหลายต้นอยู่ยอดสะเดาฝรั่ง อันนี้ต้นของเจ้าของนี่ อันนั้นอยู่ติดข้างฮั้ว แซ่บแซ่บดอกขม ขมคัก แต่แซ่บตัวกินกับอ่อม เอาไปกินกับอ่อมกับน้ำตก น้ำตกเนื้อ น้ำตกหมู เห็นบ่ งามๆ ยอดงามๆ เลย นี่ ข้อยเด็ดมาแล้วนี่ เห็นบ่ ยอดงามดี อันนี้เป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ก็ยอดงามๆ พุ้นน่ะ ย่างมาหาเบิ่งอันต้นอันนี้ ข้อยว่าแซ่บกว่าใบฟันสิงโตพุ้นเด้ แต่มันก็แซ่บคนละอย่างน่ะ เบิ่งไอ้ต้นแอปเปิลละ บักแอปเปิลออกดอก บัดนี้ดอกมันคูแล้วมันติดหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง บักหลายหนึ่งมื้อนี้ เป็นตาดกอยู่ปีนี้พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะดกเด้นี่ ปีกายนี่บ่ดกเด้อ พอได้กินปีกาย แต่ปีนี้ดกคัก หน่วยน้อยมันหลาย ดกดก พี่จอร์ดทำอะไรน่ะพี่จอร์ด พามาย่างหลังบ้าน มายืนข้างรั้วเนาะจอร์ดนะ มาย่างเบิ่งข้างฮั้ว หาเบิ่งต้นบักแอปเปิล ของข่อยถ้าหมาบ่กัดนั่นบ่ สูงใหญ่คือกัน แต่หากสิบ่ใหญ่ปานนี้ดอก แต่ว่ามันก็ 2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ ไอ้บักแอปเปิลข่อยนะ ข่อยเพาะในมันน่ะนะ พันธุ์แซ่บ สูง อันนี้เป็นหมาก อันนี้ต้นบักม่อนพี่น้อง นี่ต้นบักม่อน ข่อยก็สิเอาไปปลูกอยู่ต้นบักม่อน เทื่อมันบ่มีทางบ้านใหม่ข่อย มันมีต้นน้อยมันหลายนะ สิเอาไปปลูกนำอยู่ดอก พอได้ใส่ต้มอยู่เด้ ใส่ต้มปลา ใส่ต้มไก่ มันให้รสชาติดีขึ้น มื้อนี้ก็มาเก็บอันยอดสะเดาซั่นดอกพุ้นน่ะ สะเดาฝรั่ง